สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูต้นไม้สวยๆนะคะ ดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะ เพลินตาเพลินใจ
โอ้เลย
เพชรน้ำหนึ่งค่ะ เพชรน้ำหนึ่ง เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า มีช้างเผือกด้วย อันนี้ช้างเผือกนะคะ เป็นช้างเผือกพันธุ์ที่มีจุดน้อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นช้างเผือกที่มีจุดเยอะๆที่เขาเรียกสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้จะเป็นช้างเผือก ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกตัวผู้ตัวเมียเนาะ อันนี้ก็เงี้ยว เพชรน้ำหนึ่งชอบมาก พ่อใบแดงๆนี่สีอะไรต้นอะไรนะ
หืม
ต้นนี้ชื่ออะไรคะ
ไหนอะ
เนี่ยต้นเนี้ยแดงๆเนี่ย
ชมพูมงคลมาก
ชมพูมงคลและอันใหญ่เนี่ย ชื่อเดียวกันไหมหรือคนละชื่อ
อันใหญ่
ค่ะ
เนี่ยพาร่ำรวยมั้ย
พาร่ำรวย จริงเหรอ จะได้รวยสักที อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
หืม
อันนี้ล่ะคะ
อันไหน
อันเนี้ย
อันนั้นหลักทรัพย์เฮ้ย
ฮะ
หลักทรัพย์
หลักทรัพย์ ไม่ใช่ลักทรัพย์ หลักทรัพย์ หลัก หอ รอ ไม่กาด กอ หลักทรัพย์ ไม่ใช่ลักทรัพย์
หลักทรัพย์
<laughs> พูดผิดใช่ไหม อ่ะ อันนี้คืออะไรนะ เนี่ย สวยๆเนี่ย ที่ต้นเล็กๆอยู่เนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย สีแดงๆเนี่ย ที่มีอยู่หน่อยเดียวเนี่ยค่ะ
ไม่รู้เลย
อือฮึ อันเนี้ย ชื่ออะไรคะ จำได้ไหม
นี่ก่อน ลายน้ำทอง
ลายน้ำทอง แล้วอันนี้อะคะ อันนี้อะคะ อันนี้สีสวยจังเลยชอบ
ตอนนั้นมันวีนัส
วีนัส อ้าว มันมีวีนัสสองวีเหรอ แล้วอันนี้ล่ะคะ
ไหน
เนี่ย
อัญมณีขาว
อัญมณีขาว เหมือนกับเพชรน้ำหนึ่งเลย โอ้โห อันนี้อะไรนะ
สิริมงคล
สิริมงคล อ่ะ อ๋อ เห็นแล้ว รวยไม่เลิก
ต้นนี้รวยไม่เลิกที่เขา
รวยไม่เลิก รวยไม่เลิก สองต้น รวยไม่เลิก
ประจำวันเกิดวันอะไรเขาเล่นมี
รวยไม่เลิก
เดี๋ยวเอาไว้ในกระถาง
รวยไม่เลิก สองต้น
ไปเบียดกันแล้ว
รวยไม่เลิก
เดี๋ยวไปไว้กันน้องสถาน
อันนี้อะไรนะคะ อันนี้อะไรนะ
บัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงิน เอ๊ะ ใบนี้ ทำไมมันแหว่ง โดนแมลงกินเหรอคะ อันนี้ยังดีอยู่ อันนี้ยังดีอยู่ <laughs> ใบยังสวยอยู่เต็มใบ แต่นี้แหว่งซะแล้ว เสียดายจัง อ่ะ อันนี้ปิดไว้ให้หน่อยนะ ปิดไว้ให้หน่อยนะ ซ่อนรอยแหว่ง จะได้ไม่ <laughs> นี่ ช่วยกัน ช่วยกัน ปิดไว้ ปิดไว้ เหลือครึ่งใบนะคะ อันนี้เหลือครึ่งใบ
เอ๊ะไหนที่ว่าพาร่ำรวยเนี่ยเหรอ
อันนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ช้างแดง
เอ้าเมื่อกี้นี่พ่อบอกอะไรนะ
นึกว่าพาร่ำรวยไม่ใช่ช้างแดงตัวนี้ ตัวนี้ช้างแดง
อ๋อค่ะ
ช้างแดงเนี่ยแยกมาเมื่อวานไหนหมดไม่รู้
อันนี้
กัญชา
เสน่ห์จันทราว้าวสวยจัง อุ้ยเดี๋ยวนี้หลบก่อน เสน่ห์จันทราสวยจัง
เมื่อก่อนให้ครูไปให้โรงเรียนธรรมะสิริงะตั้งเยอะนะ
โอ้ยสวยไม่ให้เมียตัวเองเลยเนาะให้แต่โรงเรียนเนาะรักโรงเรียนอีกแล้ว
เมื่อก่อนก็ไปให้
สวยไหมคะเสน่ห์จันทรา
เมื่อก่อนไปให้โรงเรียนเยอะ
จันเอ้ยจันที่ลอยเด่นฟ้า
ไปลาย
เงินเต็มบ้านใบลาย
ของเธอ
โอ้ยของหนูซื้อมาแต่มีแมลงแอบแทะของหนูอ่ะพ่อมันมีแมลงแทะไปใบหนึ่งแหว่งอ่ะ ใบอื่นโดนไหมใบนี้เพิ่งออกเนาะ เงินเต็มบ้านอันนี้ก็โดนอะไรก็ไม่รู้ เสียดาย
ร้านนี้มันเต็ม
ไม้พวกนี้มันต้องเป็นทรงสวยๆต้องใบต้องไม่เป็นรอยเนาะ
ผมไปโชว์ตรงนี้ เนี่ยมันขายได้แล้ว
ถ้าไม้ขายใบต้องไม่มีรอยถึงจะได้ราคา อันนี้อะไรคะ
ชมพูชอน
ฮะชมพูชะออน โอ้ยดูชื่อหวานจังเลยชมพูชะออนดูสิสวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ <laughs> สวยจังเลย